ทุกคนคะวันนี้นะคะป้าพามาทานอาหารอิตาลีที่ Spaghetti Factory นะคะ ที่นี่สาขา Central Westgate นะคะ อยู่ชั้น 3 ค่ะ เรามาดูบรรยากาศภายในร้านกันก่อนดีกว่านะคะ จัดได้น่ารักลงตัวเลยทีเดียวนะคะสำหรับเมนูนะคะ จะอยู่ท้ายคลิปเราถ่ายมาให้ดูแค่เป็นไอเดียคร่าวๆเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอาหารกันดีกว่า จานนี้จะเป็นเส้นสดนะคะ Fresh Pasta Mushroom and Chicken Cream Sauce นะคะ เขามาคลุกคลุกคลุกตรงหน้าเราเลย แล้วก็มาจัดจานให้ตรงหน้าเลยนะคะ คือดีไปอีกนะ เรื่องรสชาตินี่ไม่ต้องห่วงค่ะ อร่อยมากๆ เน้นเลยว่าอร่อยมากค่ะ จานนี้เป็น seafood pesto sauce นะคะ เขาก็จะมาถามเราว่าต้องการชีสเพิ่มไหม เราบอกรับค่ะ และนี่ก็คือ grilled tortilla Spanish cheese นะคะ ไหนเราลองทานกันสิ คือจะบอกว่าอร่อยมากนะ อร่อยมาก ซีฟู้ดนี่คือสดมากเลยค่ะ ส่วนจานนี้นะคะจะเป็นบรูเชสต้านะคะ คือปกติเวลาไปทานบรูเชสต้าที่อื่นเนี่ย ขนมปังคือแข็งเจ็บเหงือกมากเลยสำหรับสวอย่างปลานะคะ คือเจ็บเหงือกไปหมด แต่ที่เนี่ยขนมปังนุ่มมากนะ คืออร่อยจริงๆ แล้วก็ชิ้นนี้จะเป็น tortilla Spanish cheese นะคะ จริงๆแล้วชื่อยาวกว่านี้มาก แต่ก็คือแบบจำได้เท่านี้ แต่อร่อยมากนะคะ อร่อยทุกจาน จริงๆแล้วเขามีซอสให้ dip ด้วยนะคะ จะเป็น2ซอส คือทั้ง2ซอสอร่อยมาก จำชื่อไม่ได้เช่นกันขออภัยด้วยนะคะ คือแบบประทับใจอ่ะสำหรับคนที่ชอบอาหารอิตาลีนะคะ ก็เรียกว่าแนะนำให้ไปลองดูนะคะทานเสร็จแล้วก็จ่ายเงินนะคะ นี่ก็คือยอดทั้งหมดที่เราสั่งมานะคะ แต่ว่าบิลนี้จะเป็นบิลที่หลังจากเราสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ส่วนลดอีก 10% เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ รายละเอียดนั้นปรับพิมพ์ไว้ให้แล้วในโพสต์ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเมนูที่ปาเปิดให้ดูคร่าวๆนะคะ ไม่ได้ทุกหน้านะเพื่อนๆ ยังไงก็ไปดูที่ร้านกันเพิ่มเติมได้เลยค่ะ นี่เราแค่ให้ดูคร่าวๆพอเป็นน้ำจิ้มนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ